ช้อะไรในการ ปูนะครับปูพื้นนะครับ เล่นดินเรียนยิมนาสติกนะครับพอดี เมื่อวานผู้ปกครองนะครับ เจอกันที่นะครับพาน้องพีทไปเรียนพิเศษนะครับ แล้วก็ ถามว่าใช้อะไรคืออยาก จะเอา พื้นปูให้ลูกซ้อมเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ดีนะครับ ก็เลยบอกเขาไปว่าจะเป็นพื้นจิ๊กซอว์นะครับ เป็นพื้นจิ๊กซอว์25เซนติเมตรนะครับ ที่ครูหนึ่งใช้อยู่จะเป็น ประมาณนี้นะครับ 25เซนติเมตรแล้วก็มีเบาะรองนะครับ สีดำสีน้ำตาลสีน้ำเงินก็ได้ครับ ที่เป็นยางพารานะครับหนัง PVC หุ้มนะครับที่ก็ขนาด 1 นิ้ว ขนาด 1 นิ้วขนาด 1 นิ้วครับ ก็ไว้ save เวลาม้วนหน้าม้วนหลังหรือว่า ทำล็อกเวียนหรืออะไรฉีกขาอะไรก็ดีครับ ก็ ที่ห้องยิมก็ใช้อย่างนี้นะครับ พอดีเมื่อวานไม่มีเวลาตอบ <laughs> ก็ว่าจะทำคลิปตอบแต่วันแต่ กลับมาดึกเกินไปนะฮะแล้วก็ตอนนี้ลุกขึ้นมาตอบแต่เช้านะครับไงก็ มีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้ครับผม